MANA-how-der-cafe ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งการเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้พ่อครัวหัวป่าเฮากะค้างหม้อน้ำแล้วก็โขลกตะไคร้ใส่กับพริก แล้วก็เอาไก่ลงไปในน้ำเดือดแล้วค่ะ จักหน่อยนี่เพิ่นสิเอาหน่อไม้ส้มเนาะลงไป ได้แบบเต็มคาราเบลเลยค่ะ <laughs> หน่อไม้ส้ม 2 ขวดบ่ ตีคิ้วได้ค่ะ บ่ปากมื้อนี้ ตีคิ้วยึกยักใส่ สิแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แล้วก็ใส่ผักอีตู่เนาะค่ะ หม้อข้างๆ ก็อุ่นข้าวค่ะ แล้วก็คนเนาะ เอาทัพพีคนให้หน่อไม้ส้มเพิ่นยุบจักหน่อย พร้อมกับใส่ใบมะกรูดเนาะค่ะ เมื่อกี้นี้ให้มันหอม ค่ะ สัดส่วนเนาะก็จะเป็นไก่บ้านตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็หน่อไม้ส้ม 2 ขวด ขวดขนาดน้ำ 600 ml นะคะ ได้เต็มหม้อหนึ่งเลยค่ะ อันพริกก็ใส่ตามความชอบของไผของมันเนาะ มักเผ็ดก็ใส่หลาย มีส่ำนี้ล่ะค่ะ อันที่เครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำปลาร้า ผงชูรสนะคะ น้ำปลา รอเดือดค่ะ ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ค่ะ ตอนนี้หม้อก็เดือดได้ที่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นเดือดจัก 15 นาที ค่ะ ก็เดือดประมาณจัก 15 นาทีแล้วล่ะ ก็เพื่อให้ไก่มันสุกเนาะ ก็เบาแก๊สลงจักหน่อยเนาะ เบาแก๊สลงสักหน่อยเนาะ อีกสัก 5 นาทีนะคะ เพื่อให้ไก่เฮาสุก แล้วก็สิเอาผักอีตู่ลงแล้วค่ะนี่ หอมขนาดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะ เอาผักอีตู่ลงไปแล้ว
ได้
กินได้ พ่อครัวเฮาว่า มาปิดแก๊สมาจ้า ท่านพ่อครัวค่ะ ไปค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อบาดนี้ กำลังตักใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำมันตัก
แล้วก็ถ้วยที่แรกก็เต็มถ้วยกันเลยค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินมาแต่โดนแล้วพ่อครัวเฮา ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะ บ่ได้กินโชว์ได้ <laughs> อยากกินก็เฮ็ดให้กิน เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ ตามแบบนี้ล่ะ แบบบ่ได้ใส่ข้าวเบือค่ะ สูตรอยู่บ้าน ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ